พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะระดำพัมพามพัมพัมพะระดำพัมพามพัมพามพัม พัมพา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 มพะรำพามพัมพัมพามพะรำพัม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 พะรำพัมพามพามพาม
แก้วตาของพ่อเจ้าอยู่หนใดกัน ฉันเห็นอยู่กับผงสวัสดีนะ ฮะ
Run.
เอาลูกกูคืนมานะไอ้ปากหงสา ถ้าคิดวิ่งตามทันก็ตามมาเอาสิวะ นั่นพ่อนี่ฮะ พ่อฮะ ผมขอเลี้ยงสัตว์ได้ไหมฮะ มันใช่งูหรือไม่ ไม่ฮะ นั้นพ่อขอดูหน้าตามันหน่อยสิ นี่ฮะ หน้าตาแปลกดีแท้ ลูกตั้งชื่อมันว่าอะไรหรือ ลิลลี่ฮะ งั้นพ่ออนุญาตให้เลี้ยง เย่ ยิงงับ ผู้ใดก็ได้ เอาข้าออกไปจากนี้ที เหยียดงู พ่อฮะเล่นกับพี่งูหน่อยสิฮะ ไทย เจ้าทำอย่างนั้นมิได้ งั้นเหรอฮะ เจ้าต้องทำอย่างนี้ ไอ้บัตรหงสา นั่นอยุธยานี่นา ไปทักหน่อยดีกว่า เปลี่ยนชุดงั้นหรือคงได้มาจากชาวจีนสินะ จักรวรรดิเวียดนาม จะลืมบอกไว้ ว้าว จ๊ะเอ๋ แต่งกายใหม่หรือ เมียจ๋า เอ๊ะ เจ้าเป็นผู้ใดกัน ปล่อยข้านะ แล้วใครเมียเจ้า ทำมาจำมิได้นะ เมียจ๋า ข้าไม่คิดเลยว่าสยามจะเป็นผี มันโดนผู้สารเสกแล้วร้องนี่หว่า จะไม่ใช่เยี่ยงไรฮึ เฮ้ย ไอ้เวียดนาม เอ็งเอามือมาจับไหล่ข้าทำไม หงสา นั้นไม่ใช่มือข้า พี่สยามอยู่ไหนเหรอจ๊ะ ไทยเขาคิดถึงพ่อนะ เวรแล้วไง